ออกจากโรงเรียนก็มา
ออกจากโรงเรียนวัยรุ่นเลยงั้นเหรอฮะเด็กๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ขายก่อนยี่สิบ
ใช่ใช่
ว่าห้าสิบกว่าปี
แถวนี้เขาเรียกแต๋ว
เอาเส้นหมี่แห้ง
เป็นหมี่ขาวเหรอฮะคุณ
หมี่ขาวหมี่ขาวแห้ง
ไม่มีหมูนะที่นี่
นี่นี่อะไรนะ
ไก่มีไก่กับเนื้อคุณ คนเปื่อย คนเท่าไหร่ ฉันบอกว่าฉัน ออกจากโรงเรียนก็มา
ออกจากโรงเรียน วัยรุ่นเลยงั้นเหรอฮะเด็กๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อื้อฮือ
เกือบเจ็ดสิบแล้ว
ขายก่อนยี่สิบ
ใช่ใช่
ว่าห้าสิบกว่าปีอ้าวป้า
จริงที่ทำอยู่คนเดียว หลานมันตื่นนอนไวมันก็ช่วยขนของลงเรือแค่นั้น ถ้าหลานมันนอนไม่ตื่นก็ปล่อยมัน
แต่ก็ดูแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
แต่ก่อนนะแม่อยู่น่ะเขาเข้ามาใหม่ๆอ่ะเจ็ดบาทเอง สี่สิบห้าคุณสี่สิบตังสี่สิบห้า วันหยุดเท่านั้น
ให้ขายแต่วันหยุด
วันธรรมดาไม่ขาย
ไม่ขายแล้วไม่มีคน เอาแห้งหรือน้ำคะ น้ำค่ะ บางทีตื่นสายก็สายหน่อยเสาร์อาทิตย์นะ
อืม
แค่มันแล้วแต่ถ้ามีคนเย็นหน่อยก็สาย
ของหนูบะหมี่